วันนี้ยายทันสิทำน้ำยาล้างจานนะคะ ซื้ออุปกรณ์มาแล้วนี่ กำลังสิผสมแล้วพี่น้องเด้อนี่ ซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะคะ เพื่อนๆ รอชมกันค่ะ ยายทันซื้ออุปกรณ์มาแล้ว นี่พี่น้องนี่ ส่วนผสมนะคะ เห็นไหม นี่อันที่สองนะคะ ผสมเข้ากัน เอาคนทรพีมาแน่นอน
เขาใส่ไม้พาย
<laughs> ที่เขาใส่ไม้พายพี่น้อง เขาว่าให้ผสมเข้ากันไปทางทิศเดียวกันนะคะ แล้วยายทันสิพายพี่น้อง ให้ผสมไปทางทิศเดียวกันว่าซั่น เดี๋ยวยายทันจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ส่วนที่หนึ่งที่สองผสมเสร็จแล้วเข้ากันแล้วพี่น้อง พักไว้ พักทิ้งไว้จ้า นี้ต้มน้ำมะกรูดนะพี่น้องเนาะ ต้มน้ำมะกรูด ผสมกัน น้ำมะกรูด รอให้เขาเย็น พอเย็นแล้วเฮาก็สิเอาไปผสมพี่น้อง นี่คือการเสร็จแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ คนทุกอย่างผสมกันตามที่เขาเขียนมานะพี่น้อง ที่เขาเขียนมาให้ แต่ยายทันบ่ทันได้ใส่สีผสมสีเหลืองๆ แหม นี่มันเป็นของธรรมชาติอยู่นะคะ นี่ นี่สีธรรมชาติค่ะ น้ำมะกรูดก็ใส่แล้ว มันเย็นโตแล้วเฮาก็มาเทใส่ เห็นบ่พี่น้อง น้ำมะกรูดก็เป็นฟอง แล้วคนเป็นฟอง อันนี้มันสำเร็จแล้วเด้พี่น้องนี่ สำเร็จแล้วนี่ เอามาตักน้ำมะกรูดออก โอโตะ <laughs> ตักฟองออกกันพี่น้อง หอม หอมเลยพี่น้อง หอมมาก ยายทันเอาฟองเขาออกก่อนนะคะ เอาออกบ่ให้พี่น้อง ยายทันเอาออกลูกละ คือปล่อยให้เขาฟองยุบลงติพี่น้อง ปล่อยให้เขาฟองยุบลงก่อนเนาะ ไม่ตักออก อันนี้เฮ็ดแล้วใหม่ๆ พี่น้อง ปล่อยให้เขานอนโตเรียบร้อย ผสมครบหมด นี่คือน้ำยาล้างจานนะคะ 5 ลิตรค่ะ 5 กิโลว่ามันค่ะ 5 กิโลหรือ 5 ลิตรนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า เฮาก็เอาสีผสมอาหารใส่พี่น้อง อยากสีเข้มก็ใส่เยอะ อยากสีไม่เข้มก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อ่ะ คนน้องคน โอ้ ส่ำนี้ก็หลายแล้ว เห็นบ่พี่น้อง คนให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ป๊าด คือสีคักสีเนี่ย <laughs> สีสวยงามบ่ นี่ล่ะพี่น้อง น้ำยาล้างจาน สูตรยายทัน <laughs> เฮ็ดครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ แต่ว่าประสบความสำเร็จผล ปุ้ย
ข้นอยู่เด้นี่
ข้นนั่นแหละ โอ้ ดีมากเลย สวยงาม สีสวย นี่แหละค่ะ น้ำยาล้างจาน สวยงามพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม
สวย สวย
ผู้ใดเฮ็ดมา
ทันเฮ็ด งามบ่ งามคือผู้เฮ็ดบ่น้อ น้ำยาล้างจานจ้า